CRV G สี่ นะครับผม ตัว สองจุดศูนย์ นะครับ อ่า มาติดตั้งจอ KANSAS นะครับ รุ่น RAM หกร้อย ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็เหมือนเดิม คล้ายๆกันนะครับ รองรับ Apple CarPlay เหมือนกันนะครับ ความคมชัดเท่ากันนะครับ แต่ว่าความแรงต่างขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ทุกอย่างครับ ปกติ อ่า นี่รองรับ Apple CarPlay นะครับ ใช้ช่องเสียบ ยู เอส บี เดิมได้นะครับ มีช่องใส่ซิมให้นะครับผม ไมโครโฟนแยกนะครับ เวลาเราคุยโทรศัพท์สัญญาณรบกวนจะน้อยน้อยลงนะครับ เสียงจะชัดขึ้นว่างั้นนะครับ อ่า มาดูการเปิด Google Map กับ YouTube นะครับผม อ่า มาเปิด YouTube ก่อนเลย หนึ่ง อ่า ตัวนี้ไม่ได้ต่อเน็ตไว้ โทษทีนะครับอ่ะ มาดูหลังจากต่อเน็ตแล้วนะฮะ มาดูการเปิด Google Map นะครับผม อ่า เปิด YouTube ก่อนเลย อ่ะ หนึ่ง สอง นะครับ อ่ะ มันจะเร็วนะครับ แล้วก็มาดูที่ Google Map นะครับ หนึ่ง สอง อ่ะ หนึ่งกว่าๆก็มาหมดแล้วนะครับ ก็ทุกอย่างก็ใช้งานได้ปกติ แบ่งสองหน้าจอนะครับ ได้หมดนะครับ ความไวมากนะครับ กล้องมองหลังนะครับออกสองหน้าจอนะครับ ลูกค้าต้องการออกสองหน้าจอนะครับ ตัวนี้เส้นจะไม่เลี้ยวนะครับ เพราะเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ นะครับผม อ่ะ มาดูฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม โอเค ยกเลิกสองหน้าจอเข้ามาด้านนี้นะครับ อ่า เราโฆษณาจบแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ โอเค เมนูก็ใช้งานได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ไอตัวตั้งค่านะครับ ก็หน้าจอเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนมันได้นะครับ โดยเปลี่ยนที่คำว่า การเลือก Home นี่ฮะ ก็มีให้เลือกอยู่สี่แบบนะฮะ นี่แบบนี้นะ แล้วก็เข้าไปเลือกแบบไหน แล้วก็ชอบแบบไหนก็ไปเลือกแบบนั้นนะครับ ปรับไว้ที่หกเดี๋ยวอีกทีหนึ่งลูกค้าปรับไว้ที่การเลือก Home แบบที่แปดนะครับ โอเค หน้าจอสวยงามนะครับ โอเคครับ